รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาพาที ครูกศนตำบลเนินฆ้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับการทำข้าวเกรียบปลาคางดำค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับเครื่องปรุงข้าวเกรียบปลาคางดำกันนะคะ เครื่องปรุงข้าวเกรียบปลาคางดำได้แก่ เกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส
ท่านผู้ชมสำหรับขั้นตอนและวิธีการทำข้าวเกรียบปลาคางดำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
กระเทียมแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู พริกไทยและที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือเนื้อปลาคางดำขูดนะคะ
สำหรับวันนี้
สำหรับขั้นตอนแรก นำปลาคางดำมาแล่และขูดเอาแต่เนื้อ เพื่อที่จะเตรียมทำข้าวเกรียบปลาคางดำค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกระเทียมใส่ลงไปในโถบด เสร็จแล้วตามด้วยปลาคางดำขูดที่เราขูดไว้เสร็จแล้วนะคะ เทเข้าไปในโถบดเลยค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะบดนะคะ หลักการบดก็คือเราจะต้องบดเนื้อปลาและกระเทียมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ปิดฝาค่ะ และเตรียมบดเลยค่ะ ค่ะ และเราก็บด ปั่นกระเทียมและเนื้อปลาให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขั้นตอนนี้ทุกคนจะต้อง ปั่นให้เนื้อปลาและกระเทียมละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็นำแป้งมันมาผสมกับเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้ และเทแป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงฟูค่ะ ลำดับต่อไป ตามด้วย ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสเราจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ และต่อไปเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ และลำดับต่อไปเราก็จะตัดรสด้วยเกลือสองช้อนชาค่ะ และต่อไปเราก็จะตามด้วยพริกไทยป่นสองช้อนชานะคะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตามที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ไปเตรียมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะ แต่ขอแนะนำว่าให้เป็นน้ำร้อนจะดีกว่านะคะ เมื่อเราได้น้ำที่เดือดแล้วนะคะ เราก็เตรียมเทลงไปในแป้งที่เราผสมไว้เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่อยๆเทน้ำลงไปนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราเทน้ำลงไปในทีเดียว อาจจะทำให้แป้งเราเหลว นวดไม่ได้ ดังนั้นเราจึงค่อยๆเทน้ำลงทีละนิดทีละนิด อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้เลยนะคะ และเมื่อแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน เราก็เตรียมนวดนะคะ การนวดจะต้องนวดให้แป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อปลานะคะ ทุกคนจะต้องนวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะจับตัวค่ะ ตามในภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราจะนวดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งที่เราเตรียมไว้จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ และขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องเตรียมก็คือการเตรียมใบตองค่ะ ใบตองที่เราจะต้องเตรียมเราจะต้องมาทำการทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อเวลาเรานึ่งแล้วเวลาแกะออกมา แป้งที่เราเตรียมไว้กับใบตองจะได้ไม่ติดกันนะคะ ท่านผู้ชมเห็นตามในภาพไหมคะ เราก็จะนวดจนกว่ามันจะได้ขึ้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งเราแข็งเกินไป เราสามารถเติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกลงไปได้นะคะ เพื่อให้เรานวดได้ง่าย แล้วเราก็จะนวดต่อไป จนมีความรู้สึกว่าแป้งกับปลาและส่วนผสมทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างในภาพนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็เตรียมขึ้นรูปเป็นก้อนกลมๆ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะ และนี่ก็เป็นแป้งที่สำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็นำใบตองที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ มาทาน้ำมัน และปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างที่เห็นนะคะ เพื่อห่อค่ะ และเตรียมการนำไปนึ่งนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็เตรียมเตา เตรียมนึ่งได้เลยค่ะ
เมื่อห่อเสร็จแล้วเราก็สามารถนำลงซึ้งไปนึ่งได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการนึ่งเราจะใช้ประมาณ สามสิบ นาที เมื่อนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งที่เราได้ไปพักไว้ให้แห้งหรือเย็นหรือใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ เมื่อแห้งหรือเย็นแล้ว เราก็จะนำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆตามที่เห็นนี้เลยนะคะ ใกล้สำเร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม ใกล้จะได้ข้าวเกรียบปลาแสนอร่อยแล้วค่ะ เราก็มาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ข้าวเกรียบปลาแผ่นบางๆนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำใส่ถาดไปตากแดดตามภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ เมื่อตากแดดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาทอดนะคะท่านผู้ชมในน้ำมันร้อนๆ การทอดก็คือตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ แล้วก็นำข้าวเกรียบปลาที่เราตากแดดแห้งสนิทแล้วนะคะ นำมาทอด แค่นี้เราก็จะได้ข้าวเกรียบปลาแสนอร่อย พร้อมรับประทานกันแล้วค่ะ
หืมข้าวเกรียบปลาอร่อยมากค่ะ
ไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับขั้นตอนและวิธีทำข้าวเกรียบปลาคางดำไม่ยากอย่างที่ทุกท่านคิดเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ